อย่างจะถีบลงมาหน้ามาแล้วอะ
เออ ไปเนาะ ไต่ขัวข้ามเนาะโอ้เขามีไม่พนักคักเลยพี่น้องเลย
ไม่ได้สวกไว้ดิ
เขามี เออ นี่แหละเนาะ ไปได้บ่ ไปเลย
ไหนอยู่ ลองครัว
ไปเลยเนาะคุณ อืมตัว
ขึ้นมานี่เลย
สิข้ามได้ยังบ่ล่ะ
ไหนอยู่ มาสิถือให้ตัวครับ
บ่ไปเลย
บ่มั่นใจดิ
ไปเลยไปเลยได้ดอกกัน
เอาตัวเองให้รอดก่อนแท้ดิ
อืม อ๋อเจ้าของเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไต่ข้ามมานี่เลยนี่เนาะ ผมมีขัวได้พี่น้องเอ้ย นี่เด้ คือเรากำลังเดินทางไปพี่น้องเอ้ยมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว
ต้นไม้ได้นี่นะ
ต้นยาง
แน่นยังไม่ทันได้ตายเลยพี่น้อง
มาตายมาตาย
แต่มันล่มมา
แม่นแม่น
ฝนตกแฮะ
ฝนตก
มึงแนะนำมื้อเช้านี่เพียงพอ
น้ำเมื่อเช้านี่ก็เป็นกันอยู่
นี่มันบกแล้วเนาะ
ไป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 เนาะ เด้อระวังเด้อระวังระวัง
ได้บ่ มาไปสิถือให้ บ่นี่
บอกให้วิทย์ก่อน อืม
เอามา
ได้บ่
เดี๋ยวจะถ่านี่เด้อ
เจ้าหัน เจ้าไปหันยืนจังหน่อยบ่เลย
พอแล้วเจ้าอย่าเผายางมาเลย <laughs> โค ระวังติบเข่าล้นได้ ไม่ใช่ตามได้เพื่อแห้งนี่นะ
นี่หลอกเลย
ดอกได้อย่าจับได้ อย่าเฮ็ด
อ่ะพี่น้องเลย
มันตีงเนาะ
มันติ่งเนื้อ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 อยู่
ดับดับดับอยู่ อย่าเหยียบนะนี่มัน ไป
ไปมา พี่น้องเอ้ยป้าตกพี่น้องเอ้ย ว่าสิข้ามไปสวรรค์พี่น้องเอ้ยน้ำคลองบัดมากวันนี้ก็ได้ เออมึงในพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดไล่แล้วบัดนี้ <laughs> บ่นะน้ำคลองเนาะพ่อพี่น้องเนาะน้ำห้วยพี่น้องเอ้ยน้ำห้วยมากเนาะพุ่น พอดู ดึกเลยพี่น้องเอ้ย
ลอง
หนทางข้ามนั่นก็ดึกเนาะก็ได้เห็นอยู่บนเดียวนี่แหละพี่น้อง
บ่เขาบ่เชื่อว่าเลิกให้เจ้าบ่ลง
ดึกอันนี้ดึกอันนี้เนี่ย
จะลองลงดู
โอ้มึงในมันกิ้วนะเนาะ สุดยอดเลยดิพี่น้องเอ้ย
จะลองลงแม่ยังเชื่อ
ฮะ
จะลองลงลงดู
โอ้ยเย็นเปียกอยู่เนาะนี่ว่าให้กันดงเนาะ เอาเอาจังใดก็สบายดีก่อนเนาะ
โดยสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยพี่น้องเอ้ยเอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี
โดยแม่
เบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าแต่งตัวมาดิ
สิไปสวรรค์ เลิกอ่าหยุดงานก่อนมานี่เนาะก็คือดำนาเนี่ยคือ
แมน โดย ส่งติบเขาให้เพิ่น
แมน รอบเช้าน่ะคือทางบ่จิตกับสามีนามาดำนาเนาะอ่า
โดย
บัดนี้ก็
ออกไปต่อดิ
ติบเข้าพี่น้องเอ้ยรอบที่สองเนาะรอบที่แรกน่ะคือทาง อ่าเฮาเอง ประสานงานกันยังแบบบ่เข้าใจเทื่อ
เพิ่น เพิ่นถามโทรถามว่าเธอได้จิบเข่านะมีน้องมีนาฮับพี่น้อง
อืม ประมาณเช้า
สามสิบวะ
สี่เช้าหาว่าก็เอ้ยเพิ่นเท่าไหร่ก็ก็บ่ได้นับเลยพี่น้องเอ้ยประมาณประมาณนี้แหละ
บ่
เนาะบ่ได้นับเลย
น้องมีนาก็ลืมแล้วแต่เฮิงแล้วเนาะได้เป็นเดือนแล้ววะ
อืมเดิมแล้วแต่เฮิงแล้ว แต่ก็บ่ได้บ่ได้ออกมันดอกพี่น้องเอ้ยมามีแต่มัดแบบนี้อย่างเดียว
ได้ได้เป็นเดือนเนาะ เลย แมน
วันนี้สิเอาไปส่งให้กับเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทางเอื้อยเพิ่นสั่งติบข้าวมาตั้งแต่ยามแลงเพิ่นแหละ
เออ ประมาณประมาณยี่สิบเนาะ
ยี่สิบกว่า
บ่
อืมไปเฮาบัดนี้ก็ได้สิเดินทางข้ามขัวได้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เช้าไป นี่เด็กครัว
เออไป
ยันปีนอยู่เนาะ
ไป
ยันไปทีดลงมาหน้ามาแล้วอะ
เออ ไปเนาะ ไต่ขัวข้ามเนาะโอ้เขามีไม้พนักคักเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้สวดไว้ดิ
เขามี เออ นี่แหละเนาะ ไปได้บ่ ไปเลย
ไหนอยู่ ลงครัว
ไปเลยเนาะคุณ อืมตัว
ขึ้นแบบนี้เลย
สิข้ามได้ยังบ่ล่ะ
ได้อยู่ มาสิถือให้ตัวครับ
บ่ไปเลย
บ่มั่นใจดิ
ไปเลยไปเลยได้อยู่ดอกเพิ่น
เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะดิ
อืม อ๋อเจ้าของเนี่ยพี่น้องเอ้ย ไต่ข้ามแบบนี้เลยนี่เนาะ ผมมีขัวได้พี่น้องเอ้ย นี่เด้ คือเรากำลังเดินทางไปพี่น้องเอ้ยมืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว
ต้นไม้ได้นี่นะ
ต้นยาง
แม่นยังไม่ทันได้ตายเลยพี่น้อง
มาตายมาตาย
แต่มันลมนะ
แม่นแม่น
ฝนตกแฮะ
ฝนตก
มึงเล่นน้ำมื้อเช้านี่เพียงผู้
น้ำเมื่อเช้านี่ก็เป็นกันอยู่
นี่มันบกแล้วเนาะ
ไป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 เนาะ
จะจับได้บ่
จังไรก็กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสกูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อพวกนี้ เด้อระวังเด้อระวังระวัง
จับได้บ่ มาไปสิถือให้ บ่นี่
บ่วิทย์ก่อน อืม
เอามา
นี่บ่
เดี๋ยวจะถานี่เด้อ
เจ้าหัน เจ้าเจ้าไปหันยืนจังหน่อยบ่เลย
พอแล้วเจ้าอย่าเผายางมาเลย ย่านเด้อพี่น้องวะ
ลงมาเคยดิมามา
อย่าเผาอย่าเผา ฮึบ ฮึบ ฮึบเจ้าอย่าเผามาเลย
ได้บ่
ได้อยู่
ระวังเด้อเจ้าเจ้าจะจับนั่นเด้อ
กูกู กูพี่น้อง
ยังไง
กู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  ฮึบ มาเลยบัดนี้ <laughs> กู ระวังติบเข่าล้นได้ ไม่ใช่ตามได้เพื่อแห้งนี่นะ
ที่หลอกเลย
ดอกได้จะจับได้ อย่าเฮ็ด
อ่ะพี่น้องเลย
มันตีงเนาะ
มันติดเนื้อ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 อยู่
ดับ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 อยู่ อย่าเหยียบนะนี่มัน ไป
ไปมา ไปขึ้นไป
ขึ้นไป
ไปทางไหนเดี๋ยวไป
ทาง
พี่เจ้านี่นี่
บ้าบ้าขึ้นหกขึ้นหก
พี่ ฮะ
ขึ้นหก
หกสิบ มาเด้อ
มาเฮ็ดอะไรอยู่แล้ว
มึงเด้อระวังน้ำเด้อ ฮึบ ฮึบ มาเด้อ ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ได้ แต่ว่าน้ำน้ำให้น้ำบ่ไหลซ้ำน้ำห้วยได้น้ำห้วยคือว่าไหล สงสัยแห้งเหนืออยู่พี่น้องเอ้ยฝนนี่ แม่น
คืนนี้ละ
ขึ้นนี่แหละ
ว่าขึ้นประทัด
รถเขาเจ้าป้าให้นี่เลยรถเขาเจ้า
เรียนคนละ
เอา จังไดก็ได้
มานั่งทานเนาะ
ถ่ายนี่เด้อ อ่าเจ้าไปนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยนี่เด้ ห่อนเนาะ ผู้ใดพี่น้องเอ้ยพาไปแล้วก็พามาเนาะพุ่นทั้งนั้นก็ได้โอ้มืดผ้ามืดผลมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเจ้า
ยังฝนตกแล้วติ โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ท่า บ่จิตเพิ่นไปเอารถอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง
โดย
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ฮอแล้วฮอแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช้ได้ว่าวันนี้ ใช้คือเก่าฮะแล้วเนาะ
นี่รู้ ได้แล้ว
ใส่นี้เลย
หวังว่ารอบนี้คือสิ โอเคอยู่เนาะรอบนี้เนาะ
แมน ได้ปะ
เดี๋ยวเข้าไปฮอดพุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะโทรให้กับเอ้ยเพิ่น
กำลัง โดย
เนาะว่าสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย
โดย
ให้เพิ่นมาเอาและ
รอรุ่นไปนำกันเนาะ
แม่น นี่ก็ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว นั่นก่อนเดี๋ยวสิมา ดำนา
ช่วยทำพ่อกับทำแม่เนาะ
เออพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ อ่ะโอเคเด้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวจังใดก็ฮับโทรศัพท์ได้กับบ่จิตกับน้องมีนา
โดย โดย
สิเดินทางไปพบพ่อกันอยู่ที่ด่านโอ้ยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ตัดผ้ามาอีกบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อครึ้มผ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้องเอ้ยมึงแน่เนาะ
โดย
จ๊ะอีพี่น้องเอ้ยเอ้า ยังอยู่ให้อยู่นาคือเก่าเนาะใส่ว่าสิไปสวรรค์ละบัดนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายหลายเนาะผมวางหนึ่งหันทางบ่จิตเองน่ะ อ่ามีเสียงโทรศัพท์อันน่ะโทรเข้ามาเนาะก็เป็นผู้ที่ว่าเพิ่น ในนัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าผู้ที่ว่าเพิ่นนัดน่ะเพิ่นไปฮอดด่านก่อน <laughs> ฮอดลานก่อนก็เลยว่าเอ้าเหรอถึงซั่นก็เพื่อชื่อเจ้ามานี่ก็ อ่ายันบ่ทันเพิ่นเว้าหั่นน่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นโทรมาบาง บางในหนึงนี่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้โทรมาบอกเนิ่นๆดอกเนาะ อ่าเพิ่นโทรมาปึ๊บแหละ บ่จิตเองก็เลยอ่าพาวขึ้นไปพาวขึ้นไปเต็งตัวขึ้นไป พอวิทย์ห้วยวิทย์ห้วยเพิ่นโทรมายังบ่ได้พอฮอดสามสิบนาทีดอกพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นว่าเพิ่นไปฮอดสวรรค์ก่อนแล้ว ก็เลยว่า โอ้ยถือเป็นโอกาสใหม่เด้อน้องเด้อเพิ่นว่าเนาะซึ่งท่านอ่าโอกาสหน้าเพิ่นว่า อ้ายมาแล้วเพิ่นว่านะเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าโอ้ย อ่าจังไดก็กราบขอโทษขออภัยทางเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ว่ายัง ยังติบข้าวยังอยู่เฮือนคือเก่าอยู่ แต่ก็คือว่าเนาะบ่จิตเองไปหาถามแถวห้านขนส่งพี่น้องเอ้ย ห้านขนส่งแบบว่าไปไทย อ่าระหว่างไทยกับลาวเนาะยัง ยังบ่มีสาขาเพราะว่าหนึ่งมาเนี่ยบ้านเฮาน่ะมีแต่แบบ อ่าส่วนมากที่ว่าบ่จิตเคยเนาะพ่อพี่น้องเนาะเคยไปรับอยู่ศูนย์น่ะเขาเจ้าว่า เคยแต่เอาเข้ามาแต่ว่ายังบ่ทันได้ อ่าเอาออกไปแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าเดียวที่ลองถามอีกเนาะพ่อพี่น้องเนาะทั้งที่ทั้งที่ก็สิถามที่อยู่ อ่าของที่อยู่ทางมุกดาหารเพิ่นแหละเดี๋ยวทางบ่จิตเองสิ อ่าส่งไปทางขนส่งน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ยสิศึกษาในร้านนี้นำเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ได้ เอ้าจังใดก็คือว่าหลังจากว่า บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไป เอาที่ขอไปส่งเพิ่นก็ กลับมา ไถนาแล้วก็คาดหน้าจนแล้วงานหนึงพี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่ก็กล้ายังเดืออยู่เนาะ ทางประมาณห้าหกสิบมัดพี่น้องเอ้ยอยู่ทางพุ่นพร้อม ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ได้คาดไว้ ทั้งคาดทั้งไถเนาะพ่อพี่น้องก็สิประมาณนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว บ่จิตมีแฟนแฟนการเนาะพี่น้องเนาะมีเงินจักหมื่น หมื่นหนึ่ง ให้เพิ่นรุดหน้านี่พี่น้อง ให้เพิ่นรุดหน้าจน สิว่าจังไรล่ะมื้อหนึงนี่ถือว่าได้เรื่องพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะต่อไปนะคุ้มคิดว่าสิบ่บ่ดำพี่น้องเอ้ยว่านเอาบัดนี้นะเพราะว่าหน้าตรงนี้นะน้ำมันอยากอยู่อยู่แล้ว คันว่ามันได้ลึกซำนี้พี่น้องเอ้ยขนาดบ่ได้ลึกเลยนี่เนาะเพราะพี่น้องเพิ่นยังมี เพิ่นยังว่านได้นะ สอง สองปีเรียนติดแล้วพี่น้องเอ้ยนาตรงนี้เนาะของเพิ่นนะ เดี๋ยวบ่จิตเองสิรุดให้มันต่ำ แล้วก็สิว่านเอาบัดนี้ก็ได้เนาะ อ่ามาคิดเห็น อ่าเมียแน่มาคิดเห็นพ่อกับแม่แน่เฒ่าแก่สลาแหละพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่สลาแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เมื่อย ก็เลยมีความคิดว่าแบบนี้ปีหน้าปีในคันว่ามีเงินมีคำพี่น้องเอ้ยสิ วางแผนต่อไปว่าสิเฮ็ดจังไดหั้นนะ ก็คาดให้คาดหน้าแล้วก็ขึ้นมากินข้าวต่อกินข้าวกินน้ำแล้วก็จึงลงมาดำพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้นี่เด้อีกประมาณจักสี่ห้ามื้อแล้วพี่น้องเอ้ยนาตรงนี้ได้ อีกประมาณจักสี่ห้ามื้อแล้วมั่นใจเลยเพราะว่าน้ำก็ต้องดูดเอาเนาะ ถ้าว่าฝนบ่ตกก็ต้องดูดเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เด้เนาะโอ้เขียวชุ่มชุ่มชื่นนี่คือข้าว ข้าวหวานเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะหันจะมีหญ้าแน่ เพราะว่าต้องได้ลึกอีกเนาะพี่น้องเนาะต้องลง ลงลึกอีกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เด้ เนาะ อ่าเจ้า นี่แหละนี่ รับงานนี้แล้วก็โอ้มีแฮง มื่น ดึงไว้กับบ่อยู่พี่น้องไอ้มื่นนี่เนาะอันน่ะบ่งนี่ได้ อืม กลับมา ไถนาต่อบ่จิดึงก็ได้ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยก็สิพยายามเอาให้เอื้อยเพิ่น ให้ได้เนาะเงินเราก็จ่ายมาได้ล่ะเนาะ มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่าฝนก็สิตกแล้วเนาะทางเอื้อยแล้วก็ว่าโอ้ยขอโทษหลายๆเด้อน้องเด้อคึกเวียกคึกงานอ่า ยามลำให้ลำนานน้องหันเพิ่นว่าซั่นโอ้ยบ่เป็นหยังเด้อเอ้ยเด้อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> เพราะว่า เฮ็ดจังไดซะเนาะ อ่าบ่คือ สิว่าจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อมื้อหน้าก็ได้มื้อนี้บ่ได้ก็มื้อหน้าเนาะบ่ยากหรอก เพราะว่าติ๊บข้าวนี่ป้าไว้เฮือนอยู่แล้ว อ่าโอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ย นี่คือ ไร่นาเฮา ลามอีกประมาณสามก็ยังสร้างนี่สามมื้อ ก็ยังสร้างนี่สามมื้อไปพี่น้องเอ้ยแล้ว บรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนา อ่ามีแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าเผากดข้ามโฆษณาอย่าเผาเบื่อเด้อเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> สิได้อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องก็สุดจะอยากไปอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นแต่ว่า ยังบ่ทันได้ มีโอกาสเทื่อ
มันมันก็บ่ได้
ได้น่ะได้อยู่บ่หาหยังนี่
หมดแดง
โอ้หมูแดงพี่น้องเอ้ยนี่เด้
เพราะมันอยู่เถอะมันอยู่ อยู่สูงโพด
มื้อนี้เมนูหยังเนาะมื้อนี้
ต้มไก่
ต้มไก่ เบิ่งข่อยสิแง่หมูแดงให้เบิ่ง มาเดี๋ยวก่อน จับจับ นี่ข่อยเห็นมาแป๊บเดียวก็เห็น
ข่อยก็เห็นอยู่
เห็นบ่
มันมันไปแล้วบ่จักเนาะ
ห่างๆเรื่องเนาะ
ห่างแล้วอันนี้ก็ได้
อ้าวมันก็เป็นห่างๆ
ห่างแล้วเหรอ ถ้ามันมีมันมีแล้ว แม่มัน มีบ่
บ่
เอาค่อยสิเบิ่งตัวนี้
คือคือห่างเนาะ
พูดบ่ตัวมีตัว เอาผูไหม
มดแดงพี่น้องเอ้ยอันนี้เมเป้งอืม นี่พี่น้องเอ้ย อืม มันมันเปรี้ยว มันมันเปรี้ยวพี่น้องเอ้ย มดแดงไง
อยู่สูงเลย
เฮ้ย เจ้าอยู่สูงเกินไป มาพี่น้องเอ้ย
ปวดบ่
เนี่ยจังไร มีแต่ว่า ขอโทษขออภัยเอ้ยเพิ่นอยู่ว่ะ อยากให้เอ้ยเพิ่นได้อยู่พี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็ได้
เขาว่าเขาจะเอามากินได้อันนี้นะ
มันยัง บ่กล้ากินแล้วนี่กินได้สิบ่นี่
เจ้าเจ้า
ต้นนี่กินได้บ่พี่น้อง กินได้บ่นี่นะ
เสียงมันไหม
โอ้ยบ่กล้ากินแล้วนี่ นี่เด้เคิ้นต้นหยังก็ เอา พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เคยอยู่บ่พี่น้องทางภาคอีสานเฮานี่เด้กกนี่เด้ อันนี้นี่
นี่นะเทิงหัวจะมีคน
โอ้โอ้ยไม่แทง สุดยอด
นั่งเด้อ
ไม่แทงหน้าพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ๋อต้นเหลี่ยมแท้นี่เนาะ
บาดไม่จักเลย
จับเลย
ฮะ
มาจับ
มึงดู
คือสีเสียบๆ <laughs> มึงดูอาจับเลย
โอ้ยบ่ระวังเลย
ถือป่ะถืออยู่ป่ะ
บ่
เออ
บ่ได้บาด
นี่
บาดอยู่
หน่อยหนึ่ง
เป็นเพลง
เป็นเพลงหน่อยหนึ่งโอ้ นี่นี่นี่ต้นนี่
ฉ่ำเนี่ย นี่นี่เทิงหัวเจ้าของเห็นบอก
โอ้ยน้อยพี่ไปเอาตัวนั้น
เห็นอยู่นะก็ได้
เห็นป่ะ
ขุดมันให้กินแน่
อืม เออเลยจังขุดมาอย่างดอก
ฮึบ ฮึบระวังระวัง
นี่จังไรล่ะ หมุดแดงพี่น้องเอ้ยมาเอาหมุดแดงกันเด้อ นี่มันเป็นอยู่ป่ะ
อืมสองสามตัว มันมัดยามมันแล้ว
หมุดแดงหมุดแดง อันนี้ดึงได้แต่เก่านี่นี่นี่สิบอกเด้อ ห่านเห็นป่ะ
ยังไงเนาะ
อืม นี่เด้พี่น้องเคยเคย หมุดนี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเคยกินอยู่บ่ก็เนาะโอ้ยหมุดหมุด คบกันในนี่
บ่ค่อยเห็นมันแดงเนาะ ปานโคก
นี่นะมาเสียวเองเคยเอาเอง
รอไม่มีซ้ำ
มีเห็ดปวกใครดอกเนาะ มีเห็ดปวกแท้ นี่ก็กอไม่ไม่พระบ้านเท่านี้
ปาทีบ่นะครับ
อืม นี่ก็ไม่ไม่ไม่แล้วนี่ ได้บ่เฮ้ยกำเบิดห้างด้วยนะ อืม
อืม
อืมโอ้ได้เรื่องได้เรื่อง พอป่ะ
นี่ก็เอาอีก เลาะไปหน้าเลย
น้ำมากพี่น้องเอ้ยก็สิว่านี่ก็ได้
จะถือแทงไหม
อืม ไม่ยากหรอก
มาพี่เลยมาพี่เลย
อืมมึงไงพี่น้องเอ้ยมึงกินไม่ปิ้งต่อ
อยู่สูงเนาะ
ลงหวยป่ะ ลงหวยสิ
บ่ลงไหมอ่ะ
ลงแล้วลงแล้วได้อยู่
ได้ป่ะ
ได้อยู่คุณตะพังหันว่ามี
มาไหม
หมดครบ ฮึบ โอ้พา พากันลงไปมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย หมุนเป็นหมุน
โอ้น้ำเศร้านี่ไหลพี่น้อง
มื้อเช้านี่อยู่นี่แนะนำ
โอ้
สิได้พี่น้องได้นำนะ เดี๋ยวกันมันเด้เห็นบ่กันมันนะ นี่เด้
แสดงว่าแรงเหมือนกันนั่นเนี่ย
อืม
โอ้จับไปชื่อให้มันกัด
โย่เนาะ
ช่วย นี่หมดแดงเลย
โอ้นี่ดิพี่น้องเอ้ย มาต่อกัน ตะกี้กะ
เอามันก็หน่อยจ้ะ
เออเอาแล้วเก็บทีละหน่อย อันนี้เขากินได้บ่นี่ กุ้งหมังยังเกาะ
เอบ่กูแม่นเนาะ
โมเมน
หมดเข่งบ่
ใบมันนี่เกินว่ากุ้งหมักหมักหว่า ใบหว่าได้นี่ กุ้งหว่ากินได้บ่พี่น้อง หมากดำๆดอกไม้มันนะ
เคยกินบ่
อืม
บ้านคืออึด
อืมหมดครบ
หมดแดงเลย
อืม มีบ่ บ่มี
บ่มีเนาะ มัน มันหายอ่ะระวังนะ
อืม มึงนี่พี่น้องเอ้ยนำนะ
ลองคนละ
อืม พระลาดมืนร่มตมเปื้อนมุนมอง มันกัน
เคยได้ขุดเอาไหม ก็มันสิไปละ
เจ้าบ่
ไปแล้ว
อืม มากินข้าวกินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้องจึงลงไปบัดนี้
มันบ่มีแล้ว
พอแล้วได้แล้วนี่กะ อืม ดมบ่เลิกไปจัง นี่พี่น้องน้ำไหลครับมึงนี่
จะพาไปลงน้ำสิ
น้ำ พี่เจ้าคุณว่า ก็ โอ้หมดนี่เนาะครับเนาะ
หมดแดงแล้วว่าเนี่ย
ใส่
เห็นมันไตอยู่
เอามาเลยกะยาเอากะยามันชันโพด
มันจะเป็นอย่าง
ใส่
เพราะว่าบ่เห็น
นั่นบ่ น้ำเด้อ ได้บ่
อืม
ถึงเลย ฮึบโอ้โหโอ้โห นั่นหนึ่งเกา
เจ็บอะไรมันกัด
อยู่เนาะ อืม
เจ็บแบบแฉะ
แม่นพี่น้องเลย ตัวนี้เขาก็ กำลังชี หาของอยู่ของกินแล้วบัดนี้ เมนูอย่างเนาะบัดนี้ ต้มไก่ โอ้หน่อไม้บักใหญ่หนึ่งเห็นบ่
ปวดหน่วยวัดนี่ไปยัง
ใหญ่เดียวไม่วันนั่น นี่สะพอพุ่นปลูกไว้
คนเอาน้ำไม่
อืมคือลายวะ
คนเอาน้ำได้
ไม่ยังคือลาย
โอ้ลายเลยเนาะ
อืม
มันเป็นขี้ดินนะนั่น
อืมดินทราย
ดินทรายเนาะ
แม่
มันก็เลยขึ้นแบบนั้นป้อ
อืม ลายห้วยอยู่ก็
มดแดงค่ะ เอามดแดงเหรอ
อืม อืมนี่ครับ โอ้ย โอ้ยเลิกอีดีพี่น้องเอ้ย มึงไง มามาพี่มาพี่
คนมาเอาแล้ว
มาแล้วบ่ ไปสไปได้แล้วสำนี อืม
เอาเถอะ มันค่อยเอาไป
มันดูสูง สูงเกินไป
ลองมาดู
ได้แล้วได้แล้วพอแล้ว
มาไม่เคย
ไม่จะจับกล้องให้กูเห็นเอง โอ้ย
ไปแล้วติ
มือห่านบ่ได้ดอกรุดแล้ว อืม
มันคือบ่ค่อยมีเนาะ
อืม บ่มันขึ้นยำแดงได้ เล่นขึ้นหลายอยู่ป่ะ ฮ่าโตพี่น้องเอ้ยเอ้า จังไดก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อ
แดดออกแล้วติ
แม่นแดดออกแล้ว
นี่ว่าต้นคูณนี่
ใช้ต้นคูณ
นี่แม่นปะวะ
นี่มัน นี่จะต้นคูณหาบ่มี
น่ะ
บ่มีหมูแดง
ว่าบ่เห็น
เห็น
น่ะ ต้นคูณ
ใช้หมูแดง
มาพี่ให้คูณนะ
ฮะ ตามมาด้วยไปยัง
โอ้ยหลายครั้งละ
เอาสันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ย เอาหมูแดงก่อน ได้หั่ง โอ้
แม่เป่งมันก็มีเนาะ
ดึง โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาคอยเลี้ยงไหม
อยู่ได้บ่
มาคอยเลี้ยงตัวนี้
อยู่บ่ได้ดอก
ได้
มา
น้องน้องผู้จัน เบิ้งผู้ใหญ่สิเอา จับ
ได้บ่
ข่อยเฮ็ดคือบ่ย่านเด้อ
อี
อืม อืม อีกให้หนึ่ง
เฮ็ดคือบ่ยาก จะมีนั่นนั่นด้วยเนี่ย โอ้ เจ๋งแท้พอแล้ว
โอ้โห
พอแล้ว มันกัดเจ็บ
ยอด มันแดงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยชอบให้นี่ โอ้เต็มกระตุงกระโตะ
อย่าดึงอย่าดึง เบิดบ่
หมดแล้ว
อืม มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ เมนูเฮา คือจะเป็น ต้มไก่
โอ้มีไข่น้ำพอ
ใส่หมูแดง หลังจากว่าขึ้นมาจากกินเอ้ยจากกันนาข้าให้ข้านาดำให้ดำหน้าไม่เมื่อย
มันมีไข่
เฮาก็สิกินของแซ่บๆก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เออเด้อ นี่เด้อ เวลาแกงหน่อไม้เนี่ยจะมาเอาโดน
ไปหาประเทศเมื่อวานนี่
นี่นี่ ยอดหมากกระถิน เดี๋ยวยอดหมากกระเสก
คือตัดทิมเนาะ
อืมตะกี้กูมันยังไงเลย
คือตัดทิม
เห็ดพอเราเห็ดพอเราเห็ดหน้าเตา
โอเค
<laughs> ตะกี้ก็กินนี่ได้มันไง
เนาะ
อืม
ตอนเขามาเกี่ยวเขายังอยู่
แน่น โอ้
ไม่ไรเติบ
ได้หลายเติบบ่ อืม มีไข่นะอีกแน่ โอ้
มึงนัดชวนหาบ่มีเนาะ
มีแต่ ปีนี้บ่มีปีนี้ ปีนี้บ่มีปีนี้ ท้องผ้าแจ่มใสมีงนมีกงามงามพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่งบรรยากาศน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเผาเบื่อกันดิ
เอา อืม เบิ่งกันอยู่ให้อยู่หน้านี่แหละพี่น้องเอ้ยก็คือเก่าอ่าคันว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้กับไปไปคือเก่าได้พี่น้องเอ้ยไปคือเก่า เพราะว่า อยากมีงานอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอก อันนี้งานเฮา บ่ทันได้เข้าเฮาก็เลยว่า เอาว่าต่าง อ่าเฮ็ดช่วยพ่อกับแม่พร้อม แล้วก็ มีงานก็เล่นงานนำดีเลยพี่น้องเอ้ยช่อง YouTube เฮามันจึงไปได้แบบนี้นะพี่น้องเอ้ยอืมไป
แม่ยัง
ไปดูอยู่เถียงพุ่นน่ะแม่งมา อืม อื
มีเห็ดนำอ่ะ
ม
มันก็กินเห็ดนำบ่
โอ้มันแดงกินเห็ดน้ำพร้อม
เห็ดน้ำเห็ดน้ำเลย
อืม
ว้ามึงในบัจิตนี่
นี่ แม่ปิ้งพี่น้องเอ้ย
จะว่างได้นี่
อืมเนี่ยเนาะแม่ปิ้งพี่น้องเอ้ยยังไง อืม
ตะกี้เนี่ยหลายเลยเนาะ แม่มัน
อืมเปรี้ยวเนาะ
อยู่ในโคกหลายอยู่นะโคก
อืม
เนาะ
อืม อืมเนี่ยพี่น้องโอ้ยโอ้ยบ่ถิ่มได้
ได้เลย
นั่งก่อน มาพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
ไปมือไป
ไปเมื่อ อืมอืม เปรี้ยวดิ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเอา สบายดี โอเค
สบายดี